สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน มาตลาดนะแวะดูเขาเด้อยายดวนยังมีแล้วหน้าละเขาเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นเขานัก กำลังออกก็มีเนี่ย มันเป็นเขานักเขา หน้าลึกต้องใช้เขานัก แต่เขามะลิน่ะแล้วแล้ว เหลือเขานักไง กำลังเก็บ เหลืองๆน้อยๆอยู่เลย ยายดวนจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเด้อ ตั้งแต่ยายดวนมาถ่ายให้พี่ให้น้องดูตรงนั้นยายดวนก็มี ค่อยได้มาอีกจักที นาอยู่เลาะโรงงาน พี่น้องเอ้ยกำลังอันนี้กำลังออกอยู่เลย แล้วปีใหม่แล้วมันคิดเต็ดละเข้ายังพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังออก อันนี้กำลังเหลืองน้อยๆละ ยายดวนหาอยู่หากินพามาดูนาดูไร่วัน ยังไม่ได้เกี่ยวละหมูเลยเขานัก เขาเรียกเขาอะไรเขาเลี้ยงปลาซิวเขา ออกจากเลี้ยงปลาซิวแล้วก็เขาอะไรชื่อไอ้ดูก็จำไม่ได้พี่น้องเอ้ยไปเปลี่ยนเข้ามา กำลังกิน หลังออกก็มี ไม่รู้ว่าเขาอะไรมันปนกันมา อันนี้กำลังออก น้ำก็ยังไหลอยู่ น้ำลึกอยู่พี่น้องเอ้ยก็นี่น้ำมันเคยมากเลยใส่เขานัก วันที่ได้เกี่ยวก็ต้องมาสูบน้ำออกอีก นาแถวนี้มันลำบากพี่น้องเอ้ยไม่เหมือนนาข้าวมะลิค่ะ ไม่เหมือนนาข้าวหอมมะลิ ทำง่าย สุกก็เกี่ยวเลยไม่ค่อยมีน้ำตอนนี้ก็ต้องมาสูบน้ำออกอีก ยังเขียวปืดกำลังออกรวงอยู่เลย ปีใหม่จีเหลียวแล้วเข้ายังรู้พี่น้องเอ้ย ดูฟังนี่ ฟังทางเขากำลังก่อสร้างปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็กำลังเหลือง มีสองฟังพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เกี่ยวแต่เขาง่ายๆดอกน้ำมันไหล เขาก็ยังมีสุกเลย ก็กำลังทำปั๊มน้ำมันรถเกี่ยว น้ำยังอยู่เต็ม ต้องสูบออกเบิดทั้งสองทางนะพี่น้องเอ้ย เลยให้ความลำบากไปหมดนั่นแหละ นายายดวนไม่เคยได้สบายละเขาดอก กำลังออกก็มี อะไรก็เหลืองก็มี มันเป็นข้าวชนิดไหนนี่ ยายดวนไม่อาจลงดอก กลัวปลิง มีปลิงดา ไม่รู้ข้าวอะไร ยายดวนเปลี่ยนเข้ามาทำแนว รวงก็บ่ค่อยดีปานใด ไม่รู้เป็นอะไร งามอย่างเดียว ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องมานามาชมข้าว ข้าวหนักพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้เกี่ยวละเขาดอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยายดวนนะเด้อ หาอยู่หากิน ข้าวของก็ขายยากพี่น้องเอ้ย ไปหาไอดีนี่ ยายดวนว่าจะไปขุดมันนกหรือว่ามันแซงอีกนั่นแหละ ไม่ไหวหรอก ขายของเงียบจ่อยเลย วันนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าแหละ เอา มาก็รถคู่ใจคือเก่า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องมาดูข้าวพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้เกี่ยวละเขาเลยนะ นาอยู่เลาะโรงงานเลาะแถวตลาดเนี่ย รถก็ทำงานเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยายดวนหาอยู่หากิน เด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับยายดวนหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อ ลาก่อนเด้อ สวัสดีจ้า